สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่ในช่วง Mix Reaction ครับทุกคนก็ก่อนอื่นนะครับมิกอยากจะรบกวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมถ้าหากว่าใคร ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องของมิกหน่อยนะครับผมและถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคนก็มี reaction ในคลิปนี้นะครับทุกคนก็เช่นเคยเลยนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่า ก็รู้แล้วว่าจะมา react อะไรนะคะแต่ใช่ครับทุกคนก็ channel ของตอนนี้นะครับ ก็เป็น channel ที่ reaction เกี่ยวกับหยิ่นและวอร์แบบ ปั๊บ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  <laughs> ก็เราชอบมาเนาะเพราะวันนี้มิกเลยมากับว่าเห็นปานีเป็นพ็อปที่ไปได้มาตอน งานของพี่วอที่สยามพารากอนนะฮะแต่เดี๋ยวจะไปซื้อของคุณอานันต์มาอีกอันนึง เห็นไหมน่ารักมากแบบยุ่งยุ่งจริงแบบนี้ ก็สำหรับ คลิปที่มิกจะนำมา react ในวันนี้นะครับ ทุกคนเป็นคลิปของหยิ่นวอร์จากรายการ WXY เขามีท่าของเขาปะวะ WXY อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับผม ก็เป็นรายการของหยิ่นและวอร์นะครับ ทาง Channel YouTube ของ Rookie Thailand นั่นเองนะครับทุกคนก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะไปทำ กิจกรรมหรือว่า Activity อะไรใน EP ที่ 1 นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับถ้าว่าใครดูไปแล้วเนี่ย หรือว่าใครยังไม่ดูก็สามารถมาดูไปพร้อมๆกับมิก ได้เลยนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย ว้าว เปิดรายการก็น่ารักเลยนะคะ ไตเติ้ลของรายการ หมีกับลิงใช่ไหม ว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค
าว
โย
รับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ W
X
X
Y ครับผม
EP นี้ก็เป็น EP แรกสำหรับพวกเรานะครับ
ซึ่งเราจะมาทำอะไรฮะ
วันนี้รู้สึกว่าความหวานเรามันต่ำไปเราก็เลยจะมาเติมความหวานให้กับกันและกัน
ความหวานเรามันต่ำไปมาสั่น
จะมาเติมความหวานให้กับกันและกันนะครับ
เฮ้ยจะหวานขนาดไหนอีกอะ
มาถึงก็จีบกันเลย อู้อู้
น้ำตาลยังจืด
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะมิสเตอร์คิวป่ะ
เฮ้ย
มิสเตอร์คิวครับผม เพราะว่าช่วงนี้เราไปเมืองนอกไม่ได้ ผมก็เลยพาคุณมากินร้านของหวานสไตล์ไต้หวัน
ไปเราไปทำภารกิจ
ไอ EP แรกเขาบอกว่าขอ energy เยอะๆ
มาดิ
อันนี้ล้น เขาเรียก energy ล้น
ต้องเอาด้วยใช่ไหม
พ่ออย่ายอมพ่อ มีแฟนเด็กอะเนาะ หมายถึงมีแฟนนิสัยเด็กอะ
โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามีมุมน่ารักน่ารักค่อนข้างเยอะพอสมควรอยากได้รูปไหมฮะ
ว้าว
ได้ครับ
เอาถ่ายเองรอเลย
ถามทำไม
เราเล่นมาเดี๋ยวถ่ายให้เอามุมไหนเอาในนี้ดีกว่า
เออ
ได้
ลงไป
เอาแบบเอา feel ไหนแบบ ร่าเริงหรือว่าแบบเท่
ร่าเริงร่าเริงขอแบบร่าเริงนิดนึงหนึ่งสอง
โอ้ยอุ๋งอุ๋ง
สามอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากได้รูปสวยๆแล้ว
เดี๋ยว อันนันแกงพี่
เยี่ยม มันมาเช็ครูปหน่อยดีกว่ามั้ง น่ารักนะโอ้โหยิ้มหวานเชียวบอกให้ยิ้มช่วงนี้ยิ้มน้อยไงแต่อันนี้ยิ้มเริ่มกว้างขึ้นแล้ว
อ้า อุ้ยนี่ไง เอาเข้าไป
หลังจากที่เราถ่ายรูปหวานๆกันเสร็จแล้วนะครับเรามาเติมความหวานให้กับกระเพาะของเราดีกว่าครับไปเลย
มาเดทกันนั่นแหละเว้ย อานันต์ เฮ้ยทำไม EP นี้อานันต์รู้สึกแบบ
อ่ะคุณสั่งมาก่อนเลย
สั่งยังไงบ้างครับแนะนำหน่อย
อันนี้คือน้ำเค็มใสไต้หวันค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็น signature ของร้านค่ะจะมีหมา
ครับผม
มี rainbow
มีหมา
อันนี้คือ coconut น้ำ signature จะเป็น I'm happy sexy
อ่านค่ะ
งั้นผมขอเลือก I'm sexy ให้พี่วอหน่อย
ว้าวว้าว
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เซ็กซี่
โอ้ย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 เกิน่
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เซ็กซี
เฮ้ยอนันต์เกินไปอ่ะ โอ้โหพี่บอไปไม่เป็นเลย
อ่ะพี่จะเลือกอะไรผมอ่ะ
ผมจะเลือก
เฮ้ยทำไม
เนี่ยครับ
เด็กมันร้ายว่ะ
อะไรนะ I'm happy ครับ
I'm happy
ใช่เพราะว่าเวลาเขาอยู่กับผมเนี่ยเขามีความสุขตลอดเลยครับ
อาจจะกิ้ว โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับว่าเครื่องดื่ม
อืม
I'm sexy แล้วก็ I'm happy จะเป็นยังไงนะครับไปรอดู
ครับผม
ร้อนเลย วาย chicken nugget
ถ้าเป็นนักเก็ตก็ต้องอุ้มนักเก็ตเด็
อ่าอ่อยหนึ่งอ่อยหนึ่งอ้อนหนึ่งอ้อนสอง
โอ้โห ไม่ได้ว่ะไม่ต้องเป็นแล้วนักเก็ต
โอ้โหพี่บอก แก โอ้ยนอน
ครับ
อาหารมาแล้วเรามาทายกันก่อนว่า
อาหารอ่ะได้
อันไหนคือเซ็กซี่อันไหนคือ happy อันไหนเซ็กซี่
เซ็กซี่ อันเนี้ยเซ็กซี่อันเนี้ยเซ็กซี่
อ่ะ วันสั่นอ่ะพี่
ดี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 
เล่นไปครับ
เออ EP แรกอันนั้นมันโหดว่ะทุกคน
อันเนี้ย super sexy เลย
คุณจะเอาหวานหนึ่งไหนครับนี่ไม่รู้ว่า
เมื่อกี้เขาบอกใคร super sexy วะ
หรือเป็นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันสองคนหรือเป็นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันสองคน
คุยหยอดเก่งมากหยอดเก่งมาก
คุณชอบกินหัวหรือกินหาง
ถ้าเป็นหมาเนี่ยอาจจะกินตรงไหนก็ได้แต่เป็นพี่เนี่ยกินทั้งตัว <laughs> ไม่หยุด
มึงจะเกินไปแล้ว มันเป็นเพราะเราเข้ามาที่นี่อ่ะ
ถามจริงสคริปต์อะไม่ใช่ถามจริง
อ่ะแล้วตอนนี้ขนมก็มาแล้วใช่ไหมครับระดับรายการ WXY แล้วเนี่ยจะมาทำอะไรมาแข่งกินขนมเหรอ
คำพูดนี่ใช่สคริปต์ปะ ถ้าไม่ใช่สคริปต์นะอนันต์คือคลั่งมากเลยเนี่ย
ผมอะคิดเกมมา ไม่ใช่การแข่งกินขนมธรรมดาแน่นอน
น่าจะมาจาก
อ่าฮะ
เพราะมันไม่ใช่การกิน
ความรู้สึกเขาแหละเนาะไม่ใช่สคริปต์หรอก
มันคือการเก็บลูกกวาด แต่ไม่ใช่เก็บลูกกวาดแบบลูกกวาดตกนะ เป็นเก็บลูกกวาดในเกมของทาง dtac App ใหม่ล่าสุดเลยคือ Lucky Game
นึกว่าจะไม่มีสปอนซะละ
หรอแล้วมันเป็นยังไง
นี่เลยเอาโทรศัพท์มาก่อนคือมันง่ายมากนะครับสำหรับLucky Game มันมีกติกาดังนี้เฮ้ย
อีกไง
ฮะกะติกุย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยแม่งไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ มันมีกติกาดังนี้นั่นก็คือเนี่ยพอเข้าแอปเลยใช่ไหมคุณแค่แบบ กดลูกศรอะไรบนจอเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้
อืม
เพื่อใช้อะไรเพื่อใช้ในการเอาตะกร้าเนี่ยไปรับลูกกวาดสีต่างๆ
อืมแล้วก็ลูกกวาดทั่วไปก็จะได้10คะแนนใช่ไหมแล้วก็ลูกกวาดดีแท็จะได้15คะแนนลูก
ซึ่ง ใช่
โอ้โห
เฮ้ย
กวาดระเบิดได้ลบ10คะแนนเลยเนี่ยเออแล้วเกมเนี้ยแข่งไปเขาได้แหละ
โอ้โหเกมนี้เขาแจกของรางวัลเยอะแล้วแจกจริงด้วยเพราะว่าตราบใดที่คุณมี
อือฮึ
coin เนี่ยคุณสามารถเล่นเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งครั้งแรกเขาจะให้เล่นฟรีด้วยนะ
อือฮึ
ครั้งต่อไปก็แค่ใช้แค่10 coin ในการเล่นแต่ละครั้งซึ่งเขาแจก40รางวัลเลยนะแล้วใครที่เล่นได้
อือฮึ
rank แบบ10อันดับแรกเนี่ยรับไปเลยครับ iPhone 12
ฮะ iPhone 12เลยเหรอ
iPhone 12นั่นแหละโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ย
งั้นวันนี้ผมบอกเลยผมได้แน่นอน
โอ้ยใจเย็นในสองแต่ว่า
ใจเย็นไอ้สอง
เราไม่ธรรมดาแน่นอนเราจะเล่นเป็น2ครั้งครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้
โอ้ย
มือข้างที่ไม่ถนัดเล่นครั้งที่2เราก็คือจะมัดมือไว้
โอ้ยมัดมือ
โอ้ย
ถนัด
โอ้ย
ไม่รู้อะไร
อ๋อมัดมือกันแล้วก็เล่น
มัดมือด้วยกันเหรอ อย่างนี้
หนูถนัดขวา เพราะฉะนั้นก็มัดมือข้างซ้ายไว้ พี่ถนัดขวาก็ต้องมัดมือข้างซ้ายไว้
คุณพร้อมหรือยังที่จะเล่น Lucky Game
ไม่พร้อมแต่เมื่อวานแล้วเริ่มเลยแล้วกัน
เริ่มเลย อุ้ยรับดิทำไมไม่รับอ่ะ
รับทำไม มันไม่มีประโยชน์หรอก
เฮ้ย
อันนี้มีประโยชน์
เฮ้ย
นี่รับไม่ได้ระเบิดอะระเบิดมัน20คะแนนเลยนะ
พี่วอ เอาคืนเหรอหรือยังไงอ่ะ
อุ้ยระเบิด
โอ้ยโอ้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 
อุ้ยโถโถ
อุ้ย
ทุกคนมันเกินไปปะ
ไหนไหนหันมาให้ดูหันมาให้ดู
พร้อมเลยป่ะพร้อมจะลบ112
รอดูอนันต์นะรอดูอนันต์
หาน้ำก่อนเป็นกำลังใจที่ดี เฮ้ยทำไมแม่นจังวะ
อนันต์อนันต์
โอ้โห
มันจะแม่นเกินไปแล้วมันจะแม่นเกินไปแล้ว
อุ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรข้างหลังอ่ะทำอะไรข้างหลังอ่ะ
กินน้ำกินน้ำก่อนรับดิ
หน้าจอสกปรกว่าปัดให้หน่อยดิ
ไม่ได้
ปัด
ไอ้บ้า
โอ๊ยโอ๊ย
ได้ดิ
มันยุ่งกับหน้าจอไม่ได้
มันจะ
อนันต์ใจโอ้โ
จริงๆมันก็เปื้อนนิดหน่อยเอง
โอ๊ย
ห
ไอ้น้องนายจบแล้ว
79
มันมากวนจออ่ะแล้วมันได้อย่างเงี้ยได้ไงวะ มันกวนจอได้เหรอ
อนันต์ เจ้าเล่ห์อ่ะ
สรุปคะแนนค่ะ
อุ้ยมันออกแอปมันออก
ฉันเห็นก่อนนี่เห็นไม่เป็นไรนี่ record จอไว้แต่เอาขึ้นตัวใหญ่
ครับผมแล้วก็รอบแรกเนี่ยผมชนะไป
กอดกันอีกแล้ว
112คะแนนต่อ79คะแนนนะครับ
คล้องคอกันอีกแล้ว
ซึ่งรอบที่2เนี่ย
โอบกันอีกแล้ว
เรามามัดมือที่เราไม่ถนัดกันไว้นะฮะแล้วก็มาแข่งกันเล่นเพราะว่าอะไร
ว้า
เพื่ออะไร
เพราะว่าเราจะต้องไม่พลากจากกันไงเพราะว่าเราจะต้องไม่พลากจากกัน
เนี่ยทำไมโอ้โหโห
แก๊สอยู่ไหน
เป็นเพราะแอร์หรือเปล่า
แก๊สผมว่าใช่ว่ะ
มันเป็นเพราะแอร์หรือเปล่า
เริ่มเลยเฮ้ยมันใช้มือ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนมันเกินไปปะรายการเนี้ย คือเป็นรายการของตัวเองแล้วแบบ ก็ทำอะไรก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้180ครับ
ไม่เพิ่งหันมาเห็นนะยืนเล่นอยู่ครึ่งอันแล้วอะยืนเล่นเงียบๆอยู่ครึ่งอัน ครับผมแล้วก็มาสรุปผลคะแนนเนี่ย
ครับผม
ผมได้120นะครับส่วนเขาได้
180ครับ
โอ้ยว้าวเรานี้ชนะโอ
เอาเป็นว่าเสมอนะ
้
นะเสมอได้
ครับถึงเกมจะจบนะครับแต่คนแม่งไม่จบ
ก็มาดิวะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมเกมพวกเราก็จบไปแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับลูกค้า
อือฮึ
dtac เนี่ยยังไม่จบนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31ธันวาคมนี้เลยนะครับและ40อันดับแรกนะครับในแรงเนี่ยก็จะได้ของรางวัลจาก dtac ไปเลยครับแต่ว่า10อันดับแรกทุกคนบอกไว้เลยว่ารางวัลใหญ่มากเพราะเราจะได้
ไอ
iPhone 12 ครับ iPhone 12 โอ้ยว้าว
เออเออ
ครับผมก็สำหรับใครที่คอยเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมมาใช้คอยเล่นเกมบน dtac App กันนะครับของรางวัลเยอะมาก
ไปแล้วกับพี่ได้ดีแน่นอนครับผม
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
โอ้ย
dtac ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ Mr. Q ให้เราถ่ายทำด้วยนะ
ครับผมนี่ก็เป็น
ก็วันนี้ก็
EP แรกสำหรับเรายังสนุกขนาดนี้นะครับ EP ต่อไปรับรองผมชนะแน่นอน
อุ้ยของผมอยู่แล้ว เฮ้ย เหม็นก็ฝากติดตามรายการของพวกเราด้วยนะครับ WxY ได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Rookie นะครับผม
ถึงเราจะไม่ถูกหวยเนี่ยก็ยังมีหมวยกับเฮียนะครับทุกวันที่15ครับ
ถึงเราจะไม่ถูกหวยยังมีหมวยกับเฮียอีกแล้ว
รู้เลยนะคะไม่เคยเล่นหวย
ถึงเราจะไม่ถูกหวยนะครับแต่ก็ยังมีหมวยกับเฮียครับเพราะว่ารายการของเราจะมีทุกวันที่16แล้วก็วันที่1นะครับไปแล้วครับ ไปทางไหนไปทางนี้มัน
อย่าบอกนะว่าจะสะดุดอย่าบอกนะว่าจะสะดุด
ไปทาง
แหวกแหวก
แหวก
แม
แหวกแหว่ ว
ฮ่า <laughs> ทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย ทุกคนครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับ WxY นั่นเองนะครับ ทุกคนลูกโอ้โห แหมพอเป็นรายการของตัวเองแล้วคือแบบไปสุดมากขนาดแค่ EP แรกอะรายการแค่10 นาทีอะ รายการกุดอีกแล้วอะ10 นาทีเขาจีบกันไปแล้วประมาณ 9.99 วินาที ก็คือ10 นาทีจีบกันไปแล้วประมาณ9 นาทีอะคือแบบ เฮ้ย มันไม่ EP แรกยังขนาดนี้แล้ว EP ต่อไปจะขนาดไหนอะทุกคน ถ้าคำพูดไม่ใช่สคริปต์นี่คือจะแบบว่าคลั่งรักกันเกินเบอร์มากคือโอ้โห ไม่ไหวจะ <laughs> ก็รอติดตาม EP ที่2กันนะครับ มันแบบเหมือนเขามาเดทกันเนาะ เดทกันจริงๆนั่นแหละ แล้วคือคำพูดบทสนทนาแบบการแบบหยอกล้อกันคือมันเกินเบอร์มันไหนคำว่าพี่น้องอ่ะ มันไม่ใช่หรอกพี่น้องอ่ะ ไหนค่ายบอกไม่อยากให้ เด็กในค่ายเป็นแฟนกันอะไรเนี่ย ต้องพาไปเวิร์กช็อปด้วยนะ แสดงบทพี่น้องไม่เนียนเลย นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับมิกก็ขอบคุณทุกคนนะครับก่อนจากกันไปรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องของมิกหน่อยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย